สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวราศีพิจิกนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพิจิก ประจำเดือนธันวาคม 2563 นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นก็จะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิงนะ เรามาดูกันนะคะว่าดวงรายเดือนของพิจิกเป็นอย่างไรเนาะ การงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ มาดูนิดหนึ่งนะ บรรยากาศของเดือนธันวาคมนะพิจิก ที่รักนะเป็นอย่างไรงานเยอะเนาะ <laughs> นะตัวตน10คทานะคะ งานเยอะความรับผิดชอบเยอะหรือเราอาจจะมีเรื่องหนักอกหนักใจอะไรบางอย่างด้วยนะคะ รวมไปถึงบางคนนี่อาจจะเรียนหนักหรือเปล่านะคะนะหรืออาจจะรู้สึก มีภาระที่ต้องทำค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ10คทาบางคนทั้งเรียนทั้งทำงานไว้ด้วยนะคะ นะหรือเราอาจจะเหนื่อยมากเป็นพิเศษอะความรับผิดชอบค่อนข้างที่จะเยอะนะคะแล้วก็ คือพร้อมลุยไหมก็พร้อมนะ พร้อมนะคะ แต่จะอยู่ในโหมดของความเหนื่อยเนาะแล้วก็เหมือนหนักอกหนักใจประมาณนี้ นะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเหมือนว่าเราพยายามที่จะประคับประคองเกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองแหละแล้วก็ตั้งใจทำงานมากเป็นพิเศษนะคะแต่ว่าอาจจะเจอสถานการณ์อะไรบางอย่างนะคะที่มันเป็นอุปสรรคอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเหมือนเราก็พยายามที่จะก้าวต่อไปนะแล้วก็สถานการณ์ของเดือนธันวาเนี่ยยังติดเรื่องอุปสรรคอยู่นะที่เผชิญหน้านะคะเราอาจจะเจอคนอันธพาลนะคะหรือคนที่มาหาเรื่องเราเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะหรือยังติดอุปสรรคอยู่นะคะตัวใหญ่นะบางอย่างเองสำหรับคนพาลเนี้ยอย่าไปยุ่งนะ ปล่อยเขาเถอะนะ ถ้าเขารู้สึกว่าเขามีความสุขที่จะได้อันธพาลของเมืองหรือว่าได้สร้างกรรมอย่างเงี้ยก็ปล่อยเขาไปเราอย่าไปยุ่งกับเขาเนาะเราก็ตั้งหน้าตั้งตาทำงานต่อไปนะแต่ดูเหมือนว่าเราอาจจะรู้สึกเครียดนะในอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นเนี่ยสภาวะอันนี้เดี๋ยวแม่หมออ่านสภาวะก่อนนะมันจะมีประเด็นของความเครียดคิดมากกังวลนะคะสำหรับใครที่เป็นโรคซึมเศร้านะทานยาด้วยนะคะแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายนะคะ บางอย่างเองมันเป็นแค่สถานการณ์แค่ เพียงไม่นานนะเพียงแต่ว่าเราอาจจะเอามาเป็นพอยต์ใหญ่ประเด็นใหญ่นะถ้าเองก็ฟิตซ้อมร่างกายแล้วกันเนาะ นะออกกำลังกายเยอะๆนะคะจะได้มีแรงต่อสู้ต่อแรงเสียดทานอย่างอื่นที่มันจะมีเข้ามานะคะ สถานการณ์เดือนนี้อยู่ในโหมดของการหมุนเงินนะคะสำหรับบางคนเองนะคะนะ5เหรียญเกิดขึ้นนะคะ2เหรียญเกิดขึ้นด้วยนะคะ อยู่ในโหมดของการหมุนเงินหรือรายได้บางคนอาจจะขาดแคลนเนาะเราอาจจะรู้สึกแบบนั้นนะคะนะสำหรับบางคนนะอาจจะรู้สึกแบบนั้นอันนี้เป็นแบบเหมือนภาพรวมสถานการณ์นะคะแล้วก็เราบางคนเนี่ยอาจจะอยากไปเรียนอะไรใหม่ๆหรือมีโครงการอะไรใหม่ๆที่มีอยู่ในใจเหมือนกันเนาะแต่ว่ามันอาจจะติดอุปสรรคหน่อยนะคะนะหรือว่าเราอาจจะติดอุปสรรคที่เรานี่แหละที่ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มโครงการใหม่ๆนะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าแค่นี้ฉันก็ไม่ไหวแล้วนะจะอะไรนักหนานะคะแต่ทางแก้เขาก็ มีบอกเหมือนกันนะคะว่าคุณต้องเริ่มได้แล้วนะคะอย่าผัดวัน ประกันพรุ่งนะคะสำหรับโครงการใหม่ๆหรืออะไรใหม่ๆที่คุณคิดว่าคุณจะทำนะรวมไปถึงการเรียนการศึกษาด้วยนะคะจะเหมาะมากเลยนะคะ ในช่วงนี้เองนะเวลาเราเข้าสังคมเนี่ย The High Priestess เสื้อผ้าหน้าผมค่อนข้างที่จะเป๊ะปัง กะละมังดังหรือเปล่าไม่ใช่นะเป๊ะปังเวอร์นะค่อนข้างที่จะดึงดูดใจใครหลายคนนะเดือนนี้พิจิกจะเสน่ห์ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะคะ The High Priestess คุณจะแบบสวยเซ็กซี่ เขาเรียกว่าน่าสนใจอาจจะมีคนมา ชอบคุณ แต่ว่าเขาจะมีแฟนแล้วหรือเปล่าไม่รู้นะเขาจะมาเจ้าชู้อะไรกับเราหรือเปล่านะแล้วก็ในเรื่องของเซนส์ญาณสัมผัสการคิดวิเคราะห์ของคุณแยกแยะคนเหล่านั้นหรืออะไรก็ตามเนี่ยให้เชื่อเซนส์ของเรานะคะนะมันจะเป็นสัญญาณเตือนภัยเราได้ดีนะคะแวบแรกนะแวบแรกนะคะเราก็ไม่ต้องหาเหตุผลอื่นใดมาเพิ่มเติมนะคะยิ่งเราหาเหตุผลอะไรมาเพิ่มเติมหรือประคับประคองนะคะมันจะผิดเพี้ยนไปนะคะดังนั้นเซนส์สัมผัสพิจิก อย่ามองข้ามนะคะ แล้วก็มี The Hierophant นะคะ อาจจะ มีการแบบเราคิดแบบบางคนเนี่ยอาจจะคิดเกี่ยวกับเรื่องที่จะไปเรียนก็เป็นไปได้นะคะเรียนหรือศึกษาอะไรต่อนะคะแต่ว่าอาจจะติดขัดเกี่ยวกับเรื่องเงินหรือเปล่านะคะว่าเฮ้ยเงินจะไม่พอไหมนะคะหรือบางทีเราอาจจะมีเขาเรียกว่ามีที่ปรึกษาดีๆก็ได้นะคะถ้าติดขัดอะไรนะปรึกษาคนที่เป็นผู้ใหญ่นะคะครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะเพื่อให้คำชี้แนะหรือให้คำปรึกษานะคะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่มีสมาธินะ ขาดการเหมือนจูนอะเหมือนมันรู้สึกห่อเหี่ยวจิตใจก็ได้นะคะหรือว่าเครียดหนักเป็นพิเศษอาจจะต้องอาศัยการสวดมนต์ไหว้พระนะคะนั่งสมาธินะคะเพื่อจูนพลังงานของเรานะคะดึงกำลังใจดึงพลังงานเข้ามานะคะหรือหาฟังอะไรที่เป็นเกี่ยวกับคำสอนสัจธรรมหรือการชี้แนะก็ได้นะเกี่ยวกับเรื่องอาชีพการงานนะคะหรือการไกด์อะไรบางอย่างเนี่ยที่เป็นเหมือนที่ปรึกษาให้เราออกมานี้นะคะก็จะส่งเสริมได้ดีนะคะแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่นะคะตรงนี้อย่ากังวลใจไปเลยรวมถึงผู้ใหญ่ให้การอุปถัมภ์อยู่นะคะ แล้วก็ เดือนนี้เองเนี่ยจะมี อะไรดีๆเกิดขึ้นด้วยนะรวมไปถึงตัวเราเนี่ย เราอาจจะเป็นคนที่ คือ เขาเรียกว่างานก็เยอะแล้วอะไรก็เยอะแล้วนะแต่ก็ยังจะต้องเป็นคนที่หยิบยื่นโอกาสอะไรกับอะไรแบบเหมือนความรู้สึกดีๆความจริงใจเนี่ยให้กับใครหลายคนด้วยนะคะหนึ่งถ้วยซึ่งมันก็จะนำเรื่องราวดีๆมิตรภาพดีๆสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะคะรวมไปถึงหนึ่งถ้วยเนี่ยอาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาด้วยนะทำให้หัวใจของพิจิกบางคนพองโตขึ้นได้ด้วยนะคะรวมไปถึงน้ำหนักขึ้นได้ด้วยแหละหนึ่งถ้วยนะ อาจจะมีเรื่องเฉลิมฉลองหรือเรื่องราวอะไรบางอย่างที่ดีๆเข้ามามีคนหยิบยื่นโอกาสเข้ามาให้ด้วยนะคะถ้าไงอย่ามองข้ามนะโอกาสเหล่านั้นนะคะในหน้าไพ่ตรงนี้เรื่องความรักความสัมพันธ์เองคนที่มีแฟนแล้วเนี่ย ช่วงนี้แฟนเราอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับเงินทองนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะดังนั้นอาจจะไม่ได้มีเวลามาโฟกัสอะไรกับเรามากมายนะคะ ก็ทำใจร่มๆเข้าไว้นะคะสำหรับคนโสดเองนะคะ ก็ถ้ามีคนแอบชอบอยู่ในใจเนี่ย ก็เหมือนลังเลโลเลคิดถึงเขาอยู่นะแต่อีกใจหนึ่งก็คิดถึงตัวเองนะคะเกี่ยวกับการประคับประคองเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะดังนั้นในหน้าไพ่โซนนี้เองก็ยังเหมือนติดอุปสรรคแล้วเราตัวเราเองนี่แหละก็คิดมากเพราะว่างานเราเยอะด้วยแหละนะคะมันอาจจะทำให้เหมือนร่างกายเรา มันอ่อนแอนะคะดังนั้นสภาพจิตใจมันก็เลยอ่อนแอเราก็เลยแบบอาจจะวิตกคิดมากไปไกลนะคะก็ให้นั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระนะคะหรือหาผู้ใหญ่ นะหาคนให้คำปรึกษาดีๆนะคะที่ช่วยจูนพลังงานเราได้นะคะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้นะตัวตน Queen of Pentacles นะคะราชินีเหรียญนะคะอุ้ย สนใจเรื่องเงินเรื่องการทำมาหากินเรื่องเงินเป็นหลักนะคะแล้วก็บางคนเนี่ยอาจจะมีเงินอยู่ในมือแล้วก็ได้นะเงินก้อนหรืออะไรก็ตามนะคะหรือเราอาจจะมีการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องเงินเป็นหลักนะคะแล้วสำหรับพิจิกเองเดือนนี้ค่อนข้างที่จะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินหาทองมากเป็นพิเศษนะค่อนข้างที่จะจริงจังอยู่ในโหมดของความจริงจังนะคะแล้วก็ใจเย็นแล้วก็มองหลายๆอย่างเป็นเหตุเป็นผลนะคะมากด้วยนะคะ แล้ว ทีนี้นะคะในเรื่องของการงานนะ การงานเองนะคะเราจะได้รับความสนใจเนาะจากผู้คนนะคะหรือว่ามีใครที่เขาเห็นความสามารถอะไรของเรามากเป็นพิเศษอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะติดต่อเข้ามานะคุณจะมีลูกค้านะคะเข้ามา สำหรับบางคนที่ค้าขายก็จะมีการค้าขายหรือธุรกิจอะไรประมาณนี้นะคะที่เป็นในเรื่องที่ดีนะคะรวมไปถึงคนที่ทำงานประจำเองนะคะก็เป็น ยังเป็นงานที่ดีเนาะหรือมีคนมาทาบทามให้เราไปทำงานที่อื่นได้ด้วยนะคะนะการงานเองอยู่ในโหมดที่หาเงินคล่องหาเงินได้หรือได้รับความสนใจนะ จากคนทั่วไปเนี่ยมากเป็นพิเศษนะสามเหรียญนะคะ ช่องทางต่างๆเนี่ย มีเข้ามานะคะ แล้วก็ การงานบางคนก็ อาจจะมีการได้ออกนอกพื้นที่นะคะไปออกอีเวนต์ออกงานออกร้านนะคะหรือไปพบปะลูกค้านะคะ ขยับขยายนะคะ เพิ่มขึ้นด้วยเป็นช่องทางที่มันเปิดกว้างขึ้นนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อาจจะมีข่าวดีอะไรเข้ามาได้ด้วย นะคะข่าวดีใหม่ๆโอกาสใหม่ๆเรื่องราวที่มีเข้ามาบางคนเปลี่ยนถ่ายออฟฟิศหรือเปลี่ยนที่หรือไปเจอตลาดใหม่ๆหรือไปเปิดหรือขยับขยายอะไรใหม่ๆเนี่ยนะคะคุณจะมีช่องทางที่ดีเกิดขึ้นนะในเดือนนี้นะคะบางคนเนี่ยที่ดาวๆอยู่นะขอให้ ใจเย็นๆนะคะนะรอดูเดือนธันวานะคะแล้วก็สังคมเพื่อนฝูงเนี่ย นำพามาซึ่งการงานนะการงานแล้วก็การเงินนะคะในเรื่องของการเงินเองในเรื่อง ในโลกออนไลน์เนี่ย นะ โลกออนไลน์หรือบางคนอาจจะมีช่องทางอย่างอื่นเนี่ย เกี่ยวกับต่างประเทศได้ด้วยนะคะหรือบางคนเนี่ยหาลู่ทางเกี่ยวกับเรื่องรายได้ที่เพิ่มขึ้นรายได้ที่2ก็ได้นะ ก็มีโอกาสที่จะมีช่องทางใหม่ๆที่มีเข้ามานะคะแล้วก็สื่อโซเชียลยังนำพาเกี่ยวกับเรื่องเงินทองให้คุณนะคะ แล้วก็เงินในตัวทางกายที่เรารอนะคะบางอย่างเอง ยังได้อยู่นะคะยังผ่านได้เนาะ7เหรียญ7เหรียญนะคะก็ยังถือว่าเป็นเงินยังมีเงินเนาะแล้วก็บางอย่างเองต้อง ใจเย็นบางทีเราอาจจะยังเก็บเกี่ยวได้ไม่หมดแต่เราจะได้มาบางส่วนแต่เพียงแต่ว่าอย่าเกี่ยงเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะมีอะไรเข้ามาตอนนี้ก็คือทำไปก่อนเนาะอะไรที่มันได้เงินนะคะ แล้วก็ ในตัวของ ออฟฟิศหรือสถานที่ใหม่หรือแม้กระทั่งบ้านเนี่ยอาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดูดีหรือมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้นฮวงจุ้ยบางอย่างจะดีมากยิ่งขึ้นการดึงดูดพลังหลายๆอย่างจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะมันจะเปลี่ยนแปลงไปเลยมันจะไม่เหมือนเดิมละ นะหลายๆอย่างพลิกฟื้นหลายๆอย่างดีขึ้นนะคะอาจจะได้คำพูดดีๆก็ได้นะจากทางบ้านก็ได้นะคะ หรือว่า มีข่าวดีอะไรที่เกิดขึ้นนะทั้งในเรื่องของออฟฟิศแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องบ้านนะคะงานใหม่ๆที่เราจะเริ่มเนี่ยมันตรงกันพอดีเลยอะ หนึ่งคทา มันอาจจะติดอุปสรรคอะไรบางอย่างนะสิ่งที่เราคิดว่าจะทำเนี่ยแม่หมอว่ามันอาจจะยังเหมือนติดขัดอยู่นะคะนะแต่ขอให้เราพยายามทำขึ้นมาก่อนแล้วกันเนาะ นะ เอาชนะเหมือนเขาเรียกว่าเจ้ากรรมนายเวรวิบากกรรมให้ได้แล้วกันเนาะนะคะแต่ถ้าใครเป็นงานที่มันเป็นทางไกลอย่างเงี้ยก็มีโอกาส ต่างประเทศอะไรประมาณนี้นะก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะหรือโปรเจกต์อะไรบางอย่างเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่เกิดขึ้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะตรงนี้นะต้องแบบมันต้องเราต้องฝืนนิดนึงอะนะยังไงก็ต้องแบบ ต้องขุดมันขึ้นมานะคือโค้ดไพ่ก็จะช่วยโค้ดพวกคุณนะคะว่าเฮ้ยมันติดอะนะแต่คุณต้องฝืนนะฝืนเพื่อผลักดันให้สิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นมาให้ได้นะคะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นนะ The Lover นะคะเพียงแต่บางอย่างมันติดอุปสรรคเนาะ แล้วทีนี้ ในหมวดของการเงินเนี่ย การเงินบางอย่างเราอาจจะยังไม่ได้ผลประโยชน์เต็มเม็ดเต็มหน่วยทั้งหมดนะแต่ก็ยังได้อยู่อย่าเกี่ยงงานอย่างที่แม่หมอบอกมีช่องทางใหม่ๆหาช่องทางที่2เพิ่มขึ้นด้วยนะการสื่อสารออนไลน์โซเชียลนำพามาซึ่งเงินนะคะแล้วก็ โชคลาภเอง โชคลาภมีโอกาสมีโชคลาภนะ King of Pentacles นะคะ King เหรียญเลยนะอยู่ในตำแหน่งโชคลาภนะคะนะหรือได้เงินก้อนอะไรบางอย่างเนี่ยหรือไม่ก็บางคน ได้เงินอะไรเนี่ย คือถ้าเหมือนเรากู้ยืมเนี้ยก็ได้นะคะนะแบงก์ก็อนุมัตินะคะหรือบางทีอยู่ดีก็มีใครก็ไม่รู้มา support ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันหรือได้เงินได้ผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่มีเข้ามาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะหรือว่าเงินทางไกลอย่างนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ มาในโหมดของความรักความสัมพันธ์ในหน้าไพ่ตรงนี้นะคนโสดมีโอกาสที่จะมีความรักใหม่ๆก้าวเข้ามา The Lover เกิดขึ้นนะคะรวมไปถึง The World นะคะอาจจะเป็นความรักทางไกลต่างชาติต่างภาษา ได้ด้วยนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่เรารู้สึกชอบคอถูกใจอยู่แล้วนะ ที่แบบว่าเหมือนอยู่เขาเรียกว่าทำความรู้จักกันอยู่แล้วด้วยในวงสังคม นะแต่ว่ามีโอกาสว่าจะเป็นความรักใหม่ๆที่จะมีเข้ามาอาจจะเป็นจากช่องทางที่เราไปเรียนหนังสือก็ได้นะคะหรือทำงานก็เป็นไปได้นะคุณมีโอกาสพบผู้คนเยอะขึ้น เนี่ยที่ใหม่ๆการพบเจอการสื่อสารคนโสดมีโอกาสที่จะมีความรักเข้ามานะความรัก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราเลือกที่จะ คือ เขาอาจจะผ่านอะไรมาเยอะก็ได้นะหรือเราก็ได้นะแล้วมันจะแบบเหมือนเป็นความรักที่แบบเติบโตแล้วก็รู้จักที่จะโปรเทคตัวเองมากเป็นพิเศษแบบฉลาดที่จะรักนะคะ แต่ในหน้าไพ่ตรงเนี้ย ในหน้าไพ่ตรงนี้ถามความรักคนโสดนะอันนี้ดูจากตรงนี้นะคะความรักคนโสดเนี่ยบางทียังติด อยู่กับคนที่เรารักชอบเก่าๆอยู่นะคะแล้วก็แล้วเราบางคนเนี่ยอาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการงานการหาเงินมากเป็นพิเศษ The Hermit บางคนสำหรับบางคนน่ะคนโสดอ่ะพิจิกอ่ะยัง เก็บเนื้อเก็บตัวนะ ยังรู้สึกรอใครบางคนอยู่ก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ ยังทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมานะ แต่ใจก็แอบแวบเหมือนไปชอบใครก็ไม่รู้นะคะ Free yourself ปลดปล่อยพัฒนาการตัวเองซะนะ บางคนกักขังตัวเองนะ ไม่รู้จะโสดไปอีกนานเท่าไหร่นะคะ หรือว่ายังไปติดกับดักกับคนที่เราไม่ควรที่จะไปรักนะคะนะสำหรับบางคนอาจจะไปติดกับดักที่ว่าไปรักไปชอบคนที่เขามีเจ้าของแล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะ คุณต้องปลดปล่อยพัฒนาการเหล่านั้นออกมานะ เพราะว่าเดือนนี้จะมีคนใหม่ๆนะคะ ที่จะก้าวเข้ามานะคะ ให้คุณได้พิจารณานะคะสำหรับคนโสคนมีคู่หรือมีคนคุยอยู่แล้ว The World บางทีอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษาไหมนะคะ The World หรือบางทีระหว่างเรากับเขาเนี่ยมองตาก็รู้ใจละ แล้วก็หลาย ๆ เรื่องเองนะคะที่เรากับเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหากันนะคะ มันอาจจะเป็นปัญหาที่มันมีมาตลอดอยู่แล้ว แล้วเราก็ต่างคนต่างรับได้นะคะนะ ก็จะมีความเข้าใจกันมากขึ้นระหว่างคุณกับเขานะ คนที่เราพูดคุยกันอยู่นะคะ มาดูฝั่งนี้เราอาจจะมีเรื่องอึดอัดใจเนาะ คนที่เราดิวอาจจะเป็นคนไกลต่างชาติต่างภาษานะคะ หนึ่งดาบนะ บางคนบางทีความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันอาจจะมีอุปสรรคบ้างนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะติดด้วยเรื่องอีโก้ทิฏฐิหรือความอยากจะเอาชนะกันหรือเปล่านะคะ หรืออาจจะมีปัญหาเรื่องระยะทางก็ได้นะคะ แล้วก็บางอย่างเองเราอาจจะรู้สึกว่าแฟนของเรานะคะ หรือความรักของเราเนี่ยมันยังไม่ถูกใจเลยเขายังทำอะไรได้ไม่ถูกใจเราเลยนะคะ หรือทำไมมันยังไม่ได้ดั่งใจเราเลยนะคะนะ สถานการณ์เหล่านี้เขาบอกว่าให้เพื่อนช่วยนะ อาจจะต้องขอร้องให้คนรอบข้างช่วยเหลือพวกคุณนะคะ นะซึ่งแม่หมอมองจากตรงนี้แล้วสถานการณ์ที่เราเจอเนี่ยเราอาจจะคุ้นชินมากแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีการปรับความเข้าใจที่ดีมากยิ่งขึ้นเนาะ แล้วทีนี้นะคะ ในตัวของอุปสรรคเดือนนี้ได้เป็นสี่ถ้วยเบื่อเซ็ง นะ ความรู้สึกเบื่อเซ็งของเรานี่แหละนะ หรือบางทีมีคนที่เขาหยิบยื่นโอกาสอะไรมาให้แล้วเราไม่รับ เรารู้สึกไม่ถูกใจนะคะ เรารู้สึกเราอยากรอป้ายหน้านะ เรายังไม่อยากจะทำ เรายังไม่อยากจะแอคทีฟ บางทีมีงานใหม่ๆเข้ามาเนี่ย แล้วเราไม่เอา เราไม่ทำนะคะ ขอให้ เอาไว้ก่อนดีกว่าเนาะ ถ้าได้ตังค์ก็เอานะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ ในตัวของค่าใช้จ่ายเนาะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายใหม่ๆอะไรงอกขึ้นมาก็ได้เนาะ ค่าใช้จ่ายจากการศึกษาหรือเปล่า หรือการลงทุนใหม่ๆ ก็เป็นไปได้นะคะ ที่อาจจะงอกขึ้นมาเพิ่มนะ แล้วทีนี้ สิ่งที่อยู่ในใจเรานะคะคิดแต่เรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยราศีพิจิกนะคะหาเงินนะคะนะขยันหาเงินนะคะแล้วก็อยากจะหาเงินอยากจะเริ่มต้นหาเงินอะไรใหม่ๆนะคะรวมไปถึงอยากจะใช้เงินด้วยนะ ก็โอเคนะคะ ในใจก็อยากจะเริ่มหาเงินหาทอง ก็ดวงพิจิกก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับเดือนธันวาคมก็จะ มีอะไรที่ดีๆเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะส่วนในเรื่องการเงินเองขอให้ประหยัดไว้ก่อนเนาะ นะคะติดขัดอะไรก็ คิดว่าที่บ้านนะคะหรือธนาคาร <laughs> อะไรก็ตามเนี่ยเขายังจะช่วยให้การสนับสนุนเราอยู่นะคะแล้วก็โชคลาภเองเสี่ยงได้นะคะหรือบางทีเราได้เงินอะไรมาโดยที่เราไม่คาดคิดก็เป็นไปได้นะคะรวมไปถึง ช่องทางการค้าการขายหรือจังหวะการหาเงินมาหมุน ในเดือนนี้มันมีจังหวะอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าอย่าเกี่ยง นะคะขอให้ทำไปก่อน นะคะโอเคขอบคุณชาวราศีพิจิกมากๆนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขสมหวังในทุกเรื่องราวไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ